สวัสดีค่ะน้องๆสำหรับวันนี้พี่เนนจะมารีวิวนี่เลย เป็นพิซซ่านะคะ เป็นขนมพิซซ่าถาด ซึ่งเราก็ ที่เมืองไทยก็น่าจะเคยเห็นแล้วแหละนะสำหรับตัวพิซซ่าอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นถาดอะไรอย่างนี้เนาะ ก็จะเป็นเยลลี่นะคะ จริงๆแล้วมันไม่ใช่พิซซ่าหรอก มันก็จะเป็นเยลลี่อะไรแบบเนี้ยของชื่อว่า Raindrop อะไรสักอย่างนะคะ mini candy พิซซ่านะ หน้าตาเป็นอย่างนี้น่ารักมาก ก็ข้างหลังนะคะ นี่ค่ะข้างในเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเอาของข้างในออกมาก่อนนะ ชอบแพ็กเกจอะทำแพ็กเกจน่ารักมาก นี่นะคะจะเป็นเยลลี่ ซึ่งก็ข้างในเป็นเหมือนแบบผลไม้เนาะ เดี๋ยวแกะให้ดูดีกว่านะ หอม หอมมากๆเลยนี่ดูข้างในมันจะล้มไหมอะไม่ล้มหรอกเนาะ เนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยวพี่นินมาลองชิมดูเลยดีกว่านะคะ ชิมดูทีละชิ้นเลย เดี๋ยวเริ่มจากส้มที่อยู่ตรงขอบนี้ก่อนนะ เป็นขอบพิซซ่า เหนียวๆนะคะ เคี้ยวยากแต่ว่าอร่อย เปรี้ยวๆ อมหวานนิดๆ เดี๋ยวเรามาลองดูอย่างอื่นในนี้กันต่อเลยดีกว่า จะมีเป็นเยลลี่ค่ะ เป็นเยลลี่ผลไม้ เปรี้ยวดีค่ะ เป็นราสเบอร์รี่ รสชาติก็อร่อยดี แล้วก็ เป็นสีม่วงๆนะคะ ลองชิมเลย รสชาติมันเหมือนลูกพรุนอะ เปรี้ยวๆเหมือนลูกพรุน เดี๋ยวดูอย่างอื่นกันบ้างนะคะ มันมีหมีตรงนี้พี่นินกิน หมีตรงนี้ก่อน เป็นเหมือนกัมมี่แบร์นะคะ แต่ถาข้างหลังจะเป็นสี เหลืองๆ อร่อยนะ นุ่มๆ หวานๆ ก็เปรี้ยวๆนิดนึง อร่อยดีค่ะ แล้วก็ มาถึงตรงนี้จะมีเป็นไข่ดาว นะคะ ที่แปะบนหน้าไว้อยู่ เดี๋ยวพี่นินลอกออกมาดีกว่า ไข่ดาวน่ารักมากเลยอะ ลองชิมดูเลย รสชาติมันหวานๆค่ะ หวานแปลกๆอะ ไม่ค่อยอร่อยนะ หวานๆ ก็จะมีตรงนี้จะมีเป็นเส้นๆนะคะ เดี๋ยวเป็นเส้นแบบนี้ อุ้ย เป็นเส้นๆแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวพี่นินลองชิมดู เหมือนเป็นรส เชอร์รี่เลยอะคล้ายๆเชอร์รี่นะพี่นินว่า ไม่ค่อยรู้รสเพราะว่าเส้นมันบางมากนะคะ แล้วก็สุดท้ายจะมีเป็นพิซซ่าค่ะที่อยู่ตรงถาดนี้เดี๋ยวเรามาลองลอกกินดูเลย นี่คือพิซซ่าน่ารักมากเลยอะ เดี๋ยวลองชิมดูเลย เป็นออกแนวหวานๆค่ะหวานๆผลไม้ผลไม้อะไรแบบนี้นะ ก็โดยรวมถือว่าค่อนข้างอร่อยนะคะเป็นกัมมี่แต่ว่าแข็งๆไปนิดนึง โอเคนั่นก็จบไปแล้วนะคะกับการรีวิวนี่เลยพิซซ่าอันนี้เหลือเท่านี้แหละเพราะว่าจะเอาไว้แบ่งให้น้องกินต่อนะคะ ก็นี่นะก็ถือว่าเป็นขนมที่รสชาติอร่อยนะคะก็ แข็งแต่ว่ามันเหนียวเหนียวไปนิดนึงมันแข็งแข็งเหนียวเหนียวนะ แต่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะใช้ได้อยู่โอเคก็ ยังไงนะคะวันนี้น้องๆถ้าเกิดว่าดูวิดีโอของพี่นินแล้วชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่นินด้วยนะวันนี้พี่นินไปแล้วบ๊ายบาย